สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้ 4 กันยายน 2015 นะครับอาร์เซนอลนี่ครับก็จะนำข่าวสารความเคลื่อนไหวในพรีเมียร์ลีกมาฝากกันนะครับ โดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับอาร์เซนอลของเรานะครับ ไปดูผลการแข่งขันเมื่อคืนกันก่อนดีกว่านะครับ เมื่อคืนลิเวอร์พูลก็ออกไปทำได้แค่เสมอกับทางด้านทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับเป็นคู่อริร่วมเมืองก็เรียกได้ว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ที่สำคัญคู่หนึ่งของพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียวนะครับ เจอกันเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครยอมแพ้ใคร ผลปรากฏว่าวันนี้ก็ทำอะไรกันไม่ได้นะครับทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเกมสนุกมากนะครับ ก็ผลัดกันยิงผลัดกันทำเกมได้สนุกสูสีเลยทีเดียว แต่ว่าผลออกมา 0-0 ก็เป็นผลดีกับอาร์เซนอลของเรานะครับเรียกได้ว่าไม่แปลกนะครับ ถ้าเกิดเป็นแฟนอาร์เซนอลแล้วจะแช่งให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเสียแต้มไปนะครับ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่หัวค่ำเลยนะครับ มาดูคู่ 3 ทุ่มกันหน่อยนะครับ ผมก็นั่งดูคู่นี้อยู่แล้วก็รู้สึกว่าเชลซีทำได้ดีมาก เมื่อไหร่เวสต์แฮมจะโดนเท่านั้นเองนะครับ ก็ปรากฏว่าเป็นเวสต์แฮมที่ได้ประตูออกนำไปก่อนนะครับ จากทางด้านอันโตนิโอ แล้วก็เชลซีเนี่ยมาได้ประตูตีเสมอจากลูกที่เรียกได้ว่าผีจับยัดอ่ะ ผมรู้สึกว่าให้ยิงอย่างนี้อีก100 ครั้งก็ทำไม่ได้นะครับ กล้าพูดเลยว่าไม่ได้ไม่เป็นประตูแน่นอนนะครับ คือลูกนี้แบบสุดยอดมากนะ มันเป็นความลงตัวทุกอย่าง คือลูกเปิดมาของเชลซีเนี่ยมาลงที่หัวของเบนชีเวลนะครับ ซึ่งก็เข้าใจแหละว่ามีความพยายามที่จะเข้าไปทำประตูนะครับ พอมงแล้วก็ตั้งตัวได้หมุนกลับมาก็เอาเท้าแปะพยายามถีบไปก่อน ผมรู้สึกว่าลูกแรกถีบไปก่อน แล้วก็พอบอลมันกระเด้งมาแบบนี้แล้วก็เจ้าตัวก็พยายามที่จะแปะ คือต้องสติดีมากนะถึงจะแปะลูกนี้ลอดขาของฟาเบนสกี้ไปได้ แล้วก็มันก็ลอดไปได้จริงๆนะครับ เจ้าตัวก็ถลาไปนู่นนะชนขอบสนามนะครับ แต่ว่าลูกบอลเนี่ยลอดขาของฟาเบนสกี้แล้วก็เข้าประตูไปนี่มันสุดยอดมากๆนะครับ ลูกนี้ดูแล้วดูอีกก็ต้องเรียกได้ว่ามันสุดยอดมากจริงๆแล้วเชลซีเองก็มาได้ประตูนะครับชัยชนะจากคายฮาวเวิร์ดซึ่งลูกนี้ก็จริงๆก็ต้องตำหนิออกบอลแน่ซึ่งประกบทางด้านคายฮาวเวิร์ดไม่ดีนะครับ ซึ่งทำให้เชลซีได้ประตู2-1 แต่แค่แป๊บเดียวนะครับ หลังจากนั้นไม่นานเวสต์แฮมควรจะได้ประตูตีเสมออย่างยิ่งเลยนะครับ เป็นลูกที่ริสเจมเนี่ยมงคือหลังไป แต่ว่ามันมงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เจอร์โบเว่นก็เข้าพยายามไปกดดันทางด้านเมนดี้แล้วเมนดี้ก็รับบอลไม่อยู่ทำนองว่าคงจะ ตบบอลออกมา แล้วมันก็กลายเป็นว่าบอลเนี่ยไปเข้าทางด้านผู้เล่นเวสต์แฮมนะยิงเข้าไปตรงตาข่ายสวยงามมากลูกนี้ควรจะให้เป็นประตูสุดๆเลย เพราะว่าไอ้ลูกที่โบเว่นไปแตะตัวสัมผัสตัวหรือว่าขามันเหมือนจะดูว่าลากไปแล้วไปโดนตัวของเมนดี้มันก็คงจะพูดไม่ผิดแต่ผมมีความรู้สึกว่าการให้ลูกนี้ไม่เป็นประตูมันดูใจร้ายเกินไปนะครับคือผู้ตัดสินเนี่ยให้เป็นประตูแล้วแต่ว่าทาง VAR ก็เรียกไปดูนะครับซึ่งหลังจากกรรมการดู VAR นะครับก็ได้ยกเลิกประตูนั้นไปเป็นที่น่าเสียดายมากๆนะครับสเปอร์นะครับสามารถที่จะเอาชนะฟูลแลมไปได้2-1นะครับแมตช์นี้ฟูลแลมเล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ได้ประตูอาศัยความสุดยอดของมิโตวิชปลอบใจมา1ลูกนะครับไปดูในส่วนของ บอร์นมัธนะครับสามารถโกงตายกลับมาได้เพราะว่าจริงๆโดนนอตติงแฮมฟอเรสต์นำไปก่อนถึง2-0กลับมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ3-2เฉยเลยนะครับบอร์นมัธสามารถเก็บ3แต้มได้จากการเป็นทีมเยือนนะครับไม่น่าเชื่อฟอเรสต์นี่ก็ได้ตัวใหม่มาตั้ง22ตัวนะครับสงสัยจะยังเล่นไม่เข้ากันหรือไม่ก็ประมาทเกินไปเพราะว่าตอนแรกเนี่ยยิงนำไปก่อน 2-0 ด้วยนะครับคู่ต่อไปเป็นทางด้านวูฟแฮมตันนะครับสามารถที่จะเอาชนะเซาท์แฮมตันผู้มาเยือนไปได้นะครับจากประตูโทนของทางด้านแดเนียลโพเดนนะครับอีกคู่หนึ่งเป็นเบรนท์ฟอร์ดนะครับนี่ก็ไม่รู้ไปกินอะไรมานะครับโหดเหลือเกินนะครับอัดทางด้านลีดยูไนเต็ดไส้แตกนะครับ5-2ทางด้านอีวานโทนี่ก็ทำแฮตทริกได้ด้วยนะครับคู่ต่อไปเป็นคู่ที่เราก็ต้องแช่งอีกคู่หนึ่งนะครับทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเจอกับคริสตัลพาเลซแล้วก็สงสัยแรงแช่งจะสำเร็จนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็โดนทางด้านพาเลซบุกมาค่อนข้างสร้างความหนักใจให้เหมือนกันนะครับได้ข่าวว่าทางด้านนิกโป๊ปนี่ต้องเซฟถึง9ครั้งนะครับก็ถือได้ว่าเป็นผลงานแข่งขันที่เข้าข้างอาร์เซนอลอีกแล้วนะครับคู่นี้ก็เสมอกันไป0-0นะครับเอามาถึงคู่ที่เราต้องเรียกได้ว่าออกแรงแช่งหนักๆเลยนะครับเพราะคู่นี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยร้อยทั้งร้อยแหละผมว่าไม่มีใครคิดว่าแอสตันวิลล่าจะเก็บแต้มได้นะครับเพราะว่าแอสตันวิลล่าช่วงนี้ผลงานแย่มากนะครับถึงจะได้เล่นในบ้านก็ตามแต่ว่าวันนี้เนี่ยจริงๆก็โดนทางด้านแมนซิตี้ยำหนักเหมือนกันแต่ว่าซิตี้เองก็ไม่เนียนเองนะครับไม่ละเอียดยิงชนเสาชนคานยิงออกโอกาสเยอะมากนะครับแต่สุดท้ายแล้วลูกที่มันเป็นประตูจริงๆเนี่ยมันเป็นแมนซิตี้ยิงได้1ลูกนะแอสตันวิลล่านี่ก็อาจจะเรียกว่า2ลูกก็ได้แต่อีกลูกหนึ่งกรรมการเขาเป่าล้ำหน้าไปก่อนซึ่งท้ายเกมสตีเวนเจอราร์ดก็บอกว่ากรรมการได้ออกมายอมรับกับเขานะครับว่ากรรมการเป่าเร็วไปนิดนึงลูกนั้นน่ะจริงๆน่าจะรอดู VAR หน่อยก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับกรรมการก็เป็นแบบนี้นะครับมีพลาดหลายๆนัดในสัปดาห์นี้พลาดเยอะมากนะครับเดวิดมอยส์รู้สึกว่าจะเป็นคนที่หัวร้อนที่สุดนะครับออกมายำกรรมการยับเหมือนกันเช่นเดียวกันกับเดแคนไรซ์ซึ่งไม่พอใจการตัดสินของกรรมการเป็นอย่างยิ่งนะครับผมเองก็มองว่าลูกนี้ก็ควรจะให้เวสต์แฮมเป็นประตูที่2นะครับมัน ดูใจร้ายมากที่ไปริบประตูนั้นนะครับคือลูกนี้เนี่ยโบเว่นวิ่งเข้าไปจริงๆโบเว่นวิ่งไปด้วยความเร็วสูงนะครับมันก็ต้องวิ่งกระโดดข้ามอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไอการข้ามของเขาเนี่ยมันมีเจตนาไหมที่ขาเขาลากไว้อย่างนั้นแล้วไม่ได้ยกขึ้นมันก็ดูเหมือนมีเจตนาเล็กๆแล้วมันถือเป็นการฟาวล์ไหมหรือมันอาจจะไม่เจตนาก็ได้เราไม่สามารถไปรู้ได้นะครับแต่จากภาพที่เห็นมันก็เหมือนแบบขาเขาควรจะยกได้มากกว่านั้นแต่เขาไม่ได้ยกนะครับซึ่งผมก็แปลกใจว่าทำไมเจอร์โบเว่นทำอย่างนี้แต่ว่าคำถามก็คือบอลมันออกจากมือของผู้เล่นเชลซีไปแล้วถ้าเรานึกถึงว่าบอลออกจากเท้าผู้เล่นเชลซีไปแล้วแล้วมีผู้เล่นเวสต์แฮมเข้าไปชนตัวผู้เล่นของเชลซีอย่างเงี้ยปกติแล้วมันก็คงจะถือเป็นการฟาวล์แต่ว่าลูกนี้นั่นแหละกรรมการก็คงจะมองอย่างนั้นนะครับซึ่งเราเองต้องยอมรับว่าแมตช์นี้เราเชียร์ให้เวสต์แฮมตีเสมอได้นะครับเราอาจจะเข้าข้างเวสต์แฮมนิดๆนะครับแต่ว่าก็โอเคนั่นแหละทางด้านเดวิดมอยส์ซึ่งเสียประโยชน์ก็อาจจะบ่นเยอะหน่อยแต่ว่าเราเองก็เสียประโยชน์ด้วยนะครับลูกนี้เนี่ยจริงๆแล้วกรรมการมีส่วนเยอะมากในการตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกผมบอกเลยคืออาร์เซนอลเรานี่ก็เสียแต้มจากกรรมการมาเยอะนะครับซึ่งถามว่าลูกนี้มันเป็นยังไง ก็ถ้าดูว่าลูกนี้ฟาวล์เชลซีก็ต้องได้ลูกฟรีคิกก่อนที่ทางด้านผู้เล่นเวสต์แฮมจะได้ยิงก็ว่าไปตามนั้นนะครับแต่ว่าก็เสียดายที่เชลซีกำลังจะเสียแต้มอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็กลายเป็นว่าได้คืนมาเฉยเลยนะครับตารางคะแนนก็จะเป็นแบบนี้นะครับอาร์เซนอลยังนำเป็นจ่าฝูงอยู่มี15แต้มนะครับเดี๋ยวแข่งคืนนี้ด้วยการออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็มาดูว่าเราจะเก็บแต้มเพิ่มได้ไหมนะครับสถิติสวยหรูมากนะครับชนะรวด5นัดก็หวังว่าจะทำได้นะครับนัดนี้ก็หวังว่าจะเป็นนัดที่6ต่อไปเจอเอเวอร์ตันด้วยก็จะเป็นนัดที่7อะไรแบบนี้นะครับสัก10นัดน่าจะสวยงามนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีเกมยูโรป้าคั่นอยู่ก็ตามมาดูในส่วนของท้ายตารางบ้างนะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็ยังคงจมอยู่ที่บ๊วยนะครับไม่ชนะใครเลยตามมาด้วยนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับน่าเสียดายแทนเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยขยับขึ้นมาก็จะเป็นวิลล่าแล้วก็เอเวอร์ตันนะครับเรามาดูในส่วนของความเคลื่อนไหวในการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวานได้มีการ preview ไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ จากภาพ3คนนี้ก็ขึ้นรถบัสไปปกติเลยนะครับพร้อมที่จะลงสนามดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับคนที่ต้องลุ้นหนักหน่อยก็เห็นจะเป็นอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกมากกว่าด้วยซ้ำไปแต่ว่าอาร์เตต้าบอกว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวยังไม่ได้ลงซ้อมกับชุดใหญ่เลยนะครับแล้วจากภาพเราก็ไม่เห็นซินเซนโกซ้อมด้วยจริงๆแต่ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับแต่ผมยังมองว่าถ้าเจ้าตัวจะได้ลงเล่นเนี่ยน่าจะได้ลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกซะมากกว่านะครับตัวรับน่าใช้เบนไว้มาดูผลงานการเจอกันหน่อยนะครับเมื่อวานจริงๆก็ได้ preview ไปแล้วแต่ว่าวันนี้อยากจะมาดู ชัดๆอีกทีนึงว่าการที่อาร์เซนอลไปเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยผลงานเราเป็นยังไงบ้างนะครับปีที่ผ่านมาเราไปเยือนเนี่ยเราแพ้นะครับ2-3รู้สึกว่าโอเดกาจะทำเสียจุดโทษด้วยถ้าจำไม่ผิดนะครับก่อนหน้านั้นอาร์เซนอลไปเยือนแต่ว่าชนะมาได้1-0แล้วก็ปี 2019 ก็เสมอได้1-1เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะต้องกังวลใจนะครับสถิติเราก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นก็จากการไปเยือน3ครั้งหลังสุดนะครับเราก็เพิ่งจะแพ้ครั้งเดียวนะครับมีชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้1นะครับสถิติก็ค่อนข้างต้องลุ้นอยู่เหมือนกันก็เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกันคืนนี้นะครับความหวังสูงสุดของเราจริงๆเราก็ต้องฝากไว้ที่กาเบรียลเชซุสแต่ว่าถ้าเชซุสทำไม่ได้ก็อาจจะต้องโทรหาผู้ช่วยนะครับเอ็ดดี้ อินเคเทียก็พร้อมอยู่แล้วลงมาเป็นตัวโจ๊กเกอร์ได้ตลอดเวลานะครับท้ายฤดูกาลที่แล้วเจ้าตัวก็ทำได้ดีด้วยนะครับในการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาดูตารางคะแนนทายผลกันหน่อยนะครับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับทายมาวันนี้อาจจะเป็นโอกาสที่หลายๆคนจะได้ลืมตาอ้าปากนะครับเพราะว่าผลการแข่งขันในค่ำคืนนี้เนี่ยทายยากมากๆนะครับที่ผ่านมานี่เรานี่ก็แทบจะเรียกว่าทายอาร์เซนอลชนะกันมาเกือบทุกคนเลยนะครับมันมีอย่างหนึ่งที่ผมเคยบอกว่าผมจะให้1คะแนนสำหรับคนที่ไม่ได้ทายเข้ามาแต่จะให้สำหรับคนที่ทายว่าอาร์เซนอลชนะเท่านั้นนะคือถ้าอาร์เซนอลชนะเราจะได้1คะแนนฟรีๆเลยถ้าไม่ทายเข้ามานะครับแต่ถ้าเกิดว่า อาร์เซนอลไม่ชนะ1คะแนนนี้ไม่ให้นะครับเพราะเรามีความรู้สึกว่าถ้าท่านไม่ทายมาท่านมีแนวโน้มจะทายว่าอาร์เซนอลชนะสูงเพราะฉะนั้นถ้าอาร์เซนอลไม่ชนะท่านจะไม่ได้แต้มนะครับก็จะได้0โอเคอย่าลืมทายเข้ามานะครับก็วันนี้อาร์เซนอลดิคับก็มีเรื่องราวมาฝากทุกคนเพียงเท่านี้นะครับขอให้พวกเราโชคดีนะครับคืนนี้อาร์เซนอลถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ยับไปเลยนะครับ